สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแคทนางสาวสุชนุชหล่ออันนะคะ ทางช่อง Jasmine Inter ค่ะ วันนี้แคทอยู่กับสมาชิกของบริษัท Jasmine ค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สุพิชาคล้ายจีนนะคะ เรียกจุกอะค่ะ
อ๋อ พี่จุกนะคะ รู้จักบริษัท Jasmine ได้ยังไงคะ
ก็รู้จักก็คือเรารู้จักจากคนสนิทเนาะญาติกันเขาก็มาแนะนำสินค้าให้เราได้ทาน ตอนนั้นนี่เปิดใจด้วยสินค้าคือเราอ้วน เราอ้วนแล้วเราก็มารับประทานผลิตภัณฑ์
ถ้าอ้วนนี่ทานเป็นตัวไหนคะ
ตัวเช้งค่ะตัวเช้ง
ผลลัพธ์เป็นไงบ้างคะ
ก็ชัดเจนนะคะจาก66เนาะก็เหลือประมาณ54
โอ้ลดลงเยอะเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เราก็เลยเปิดใจเข้ามาเรียนรู้เข้ามาทำ
รู้สึกยังไงคะเมื่อเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัท Jasmine ค่ะ
ก็ เราก็ไม่คิดเนาะว่าจะได้มาเจออะไรที่แบบมันดีอ่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากจะมาอะไรตรงนี้อยู่แล้ว แต่พอเข้ามาเนี่ยความรู้สึกหลาย ๆ อย่าง มันทำให้เรา ดีอ่ะมันรู้สึกดีอ่ะ
นำคนทั้งบ้านมาร่วมทำธุรกิจกับเราค่ะ
ก็บริษัท Jasmine Inter Network นะคะไม่ได้ขายฝันก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจริงหมดแล้วด้วยความที่แบบเรามันไม่มีประสบการณ์ แต่พอมาได้ทำแล้วเนี่ยมันจริง ๆ ค่ะ มันไม่เหมือนที่อื่นจริง ๆ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนที่คิดว่าธุรกิจเนี่ยมันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยให้ลองเข้ามาที่ Jasmine แล้วจะรู้ว่า ธุรกิจเนี่ยมันคือยังไงกันแน่แก่นแท้ของคำว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยค่ะ
ค่ะ และกลับมาพบกับแคทนางสาวสุนุชหล่ออันค่ะ และ สมาชิกของบริษัท Jasmine ได้ใหม่ค่ะ